ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้มาจากร้านชื่อครัวริมน้
ครับ
ถูกต้องครับ
ำครัวริมน้ำนี่เขาก็มีชื่อเสียงทางด้านอาหารที่เกี่ยวกับริมน้ำ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกบเขียด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว้า อาจจะมีก็ได้อาจจะมีก็ได้
ไม่ใช่ เหรอ
เขาเป
กบ็แต่เขียด
นร้านดังย่านกระทุ่มแบนว่างั้นดีกว่า
อ๋อก็ต้องปลาสิ
อ๋อเขียดไหม ปลาสิ
ปลา
แล้วถ้าจะปลาให้อร่อยก็ต้องปลากระพง
ปลา โอ้โห
แต่ในปลากระพงของเขาเขาทำก็ไม่เหมือนใครเพราะว่ามันเป็นสูตรเก่าแก่ตั้งแต่โบราณโบราณของเขาเป็นสูตรที่ว่าสมัยก่อนแล้วเรียกอะไรคุณแม่ทำให้ทาน
ถูกต้อง
เขาทำกินตอนเด็กๆ
ตอนกินมาแม่ให้ทานมาให้ตั้งแต่เด็กท่านผู้ชมคิดดูนะสูตรนี้มันถ่ายทอดกันมาประมาณ
อ๋อ
40-50 ปี
โอ้โห
จริงผมไม่ได้พูดเล่นนะมัน 40-50 ปีจริงแล้วมันชื่อว่าปลากระพงจื้อขิง
จื้ออ้าวเอาแล้วจื้อแล้วจื้อมาแล้ว
ใช่ไหม จริงจริงจริง
ผมรู้
บางคนก็เรียกจีบางคนก็เรียกจี้
จื้ออะถูกแล้ว
แต่ว่าต้องจื้อ
จื้อ
เขาบอกว่าจื้อขิง
จื้อ
ท่านผู้ชมดูและท่านจะรักเมนูนี้มันทำได้ง่ายๆและร้านนี้ผมการันตีท่านว่าเขาเก่งจริง
ครับ
ท่านผู้ชมขอเชิญพบกับคุณประภัยศรีกลิ่นจันทร์จากร้านครัวริมน้ำครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะโอ้โหขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับ ฮะ
นี่
สวยสวยสวยขออนุญาตครับ
ค่ะ
อ๋อ
คุณพี่สวย
นี่เขามีนู่นนี่นั่นเต็มครอบครัวหมดแล้วคุณ
โทษยืนใกล้ๆนิดหนึ่งครับยืนทางด้านนี้นิดหนึ่งนะครับ
เชิญนะฮะ
อร่อยมาก
คุณประภัยศรีครับร้านครัวริมน้ำอยู่ตรงไหน
อยู่ท่ากระบือกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
อยู่สมุทรสาครอยู่ที่ท่ากระบืออยู่ตรงไหนมุดไปท่ากระบือปุ๊บเราถึงจะเจอครัวริมน้ำ
ถ้าใครเคยไปวัดท่าไม้ วัดท่ากระบือค่ะ
อ๋อ อยู่ระหว่
พี่อยู่ตรงกลาง
อยู่ระหว่างตรงกลาง
างวัดท่าไม้ของหลวงพ่ออุเทน
ค่ะ ถ้าถึง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ถ้าถึงวัดท่าไม้แล้วให้เลยไปค่ะ2 กิโลเมตร
ให้เลยไป
2 กิโลไปถึงตรงหัวโค้งที่จะต้องตรงเข้าวัดพี่ก็เลยไปนู่นเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเลยไปเลยค่ะ
ไปหาหลวงพ่ออุเทนก่อนหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ก็ได้ แล้วออกมาจากวัดแล้วก็ค่อยไปที่ร้านครัวริมน้ำ
ค่ะ
ได้เลย
แล้วก็ไปต่อที่วัดท่ากระบือได้ค่ะ
ไปต่อวัดท่ากระบืออีก
เข้ากับวัด
กลับบ้านเรียบร้อยบวชเสร็จเลย ทำไม เรียบร้อยดิ วันนี้ที่มาก็จะมาสอนทำปลากระพงจื่อขิง
ค่ะ
เนี่ยเมนูนี้แม่ทำให้กินตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมแม่เลี้ยงเราด้วยปลากระพงเหรอแม่รวยจัดมากเลยนะ
ไม่ใช่ปลากระพงค่ะ สมัยก่อนก็เป็นปลาธรรมดาค่ะ
เหรอ
ปลาตะเพียนนะ
พอก็ทอดกินก่อน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเหลือเขาแม่ก็เอามาทำเป็นมีน้ำแกงน้ำซุปก็คือตัวนี้ค่ะจื้อปลากระพง
นี่ล่ะ จื้อเรียกจื้อนะฮะผมจื้อนะฮะจื้อแล้วกันปลากระพงจื้อขิง
ค่ะจื้อปลากระพง ค่ะ ค่ะ
ก็คือถนอมอาหารต่อเพื่อกินต่อได้อีกเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะประมาณนั้น
ดูรู้สึกคุณจะสนใจคุณประภัยศรีมากเลยนะฮะ
คุณสนใจจือหรือคุณสนใจอะไรอ่ะ
คือ ผมไม่เคยเห็นเมนูไหนคุณสนใจเรื่องมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมคืออย่างนี้
ตามนั้นแหละ
ลูกสาวเขาครับลูกสาวเขาครับ
เวลามีน้อย
The Face ใช่ไหม
ได้แต่
เฟสไทยแลนด์
The Face Thailand ครับท่านผู้ชมนั่งอยู่นั่นค่ะนั่นลูกสาวนั่นคุณพ่อใช่ไหม
ค่ะ
นั่นคุณพ่อนะดูดิลูกสาวสวยซะขนาดนี้
ได้แม่ค่ะ
ลูกได้แม่มาเห็นป่ะ
ผมบอกแล้วสนุก
พ่อไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
พ่อก็มีส่วนค่ะ
อ๋อไม่ส่วนโอเค
ถ้าไม่มีพ่อก็ไม่ได้
เรามาดูกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมครับว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับ ปลากระพงจื้อขิง นี่ที่ร้านครับท่านผู้ชมร้านเนี่ยมันน่านั่งอยู่แล้วบรรยากาศดีมากฮะนั่งแล้วมีความสุขนะครับนี่นะครับสองคนผัวเมียช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงลูกอ่ะ
บรรยากาศดีค่ะ เริ่มจากปลากระพงค่ะ เป็นปลากระพงน้ำเค็ม
ครับ
ค่ะ ปลาวังนะคะ
ครับปลาวัง
เอามาทำความสะอาดแล้วแล่ บ้างให้มันสวย
ครับ
ค่ะแล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็เอาเกลือทาบางๆ
ครับ เอาเกลือทาบางๆท่านผู้ชมดูนะครับ
ค่ะเพื่อในเวลาทอดจะได้ไม่ติดกระทะ ค่ะตั้งน้ำมันร้อนๆแล้วเอาปลาใส่
นี่
ค่ะ
ใส่ลงไปคุณเชื่อไหมครับคุณประภัยศรีผมมาเสร็จตั้งแต่ขั้นตอนนี้แล้วครับ ผมน่ะเสร็จตั้งแต่ขั้นตอนนี้แล้วอย่างที่คุณณวัฒน์บอกน้ำปลาพริก
ค่ะทอดให้เหลืองทอดให้เหลือง
ครับทอดให้เหลือง
ไม่ต้องถึงไหม้เกรียม
ไม่ต้องถึงไหม้เกรียม
ค่ะ
นะครับแล้วพักไว้
พักไว้
คราวนี้
ตั้งกระทะพอน้ำมันพอกระทะร้อนเอาน้ำมันใส่กระเทียมจีนลงไปเจียว ค่ะตามด้วยขิง
ขิงต้องเป็นขิงยังไงครับ
ขิงต้องเป็นขิงซอยเองเท่านั้นนะคะ ขิงก็ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป
ครับอย่าให้มีเสี้ยนอ่ะกินถ้ามีเสี้ยนใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องซอยเองเพราะว่ามันจะได้รสชาติของขิง
ผัดให้มันหอมขึ้นมาก่อน
หอมขึ้นมาก่อน
หอมแล้วถึงใส่น้ำ
ค่ะใส่น้ำ
นี่ครับใส่น้ำเปล่าลงไป
ค่ะ
นะครับแล้วปรุงรสด้วย
ปรุงรสด้วยน้ำตาล
น้ำตาล
ค่ะ
นี่ครับ
น้ำปลา
น้ำปลา
ส้มมะขาม
และ นี่ท่านผู้ชมใส่ส้มมะขามลงไปด้วยนี่ครับ
ค่ะ รสชาติจะออกเค็มนำหน้านิดนึงเปรี้ยว
ครับ ครับ
เปรี้ยวนำหน้าค่ะเปรี้ยวนำหน้าแล้วก็มาเค็มแล้วก็หวาน
เปรี้ยวนำหน้าแล้วก็ตามด้วยเค็มแล้วถึงจะหวานครับผม
ค่ะ
แล้วนำเนี่ย
เสร็จแล้วก็ราดบนตัวปลา
เมื่อเดือดมาราดบนตัวปลา
โรยด้วยใบผักขึ้นช่าย
ครับ
พริกชี้ฟ้าสีแดงจ้ะเสร็จเป็นอันเสร็จ
ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นปลากระพงจื้อขิงครับ
ค่ะ
พอดีเลยใช่ไหมฮะพอดีเลยนะฮะพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่
พอดีเลยครับ กำลังจะอุ่นให้มันร้อนอ่ะ
ผมบอกเลยว่าถ้าท่านดูแล้วเย็นนี้ท่านออกไปตลาดท่านทำได้เลย
ทำได้เลยเนาะ
มันไม่ได้ยากฮะแต่ความสำคัญที่คุณประภัยศรีบอกว่า อร่อยจริงๆมันก็ต้องอยู่ที่ปลาก่อนละปลาต้องดี
ค่ะ ปลาต้องสด
ปลาต้องสด
ค่ะเป็นปลาวังปลาวัง
เราใช้ปลากระพงแต่เขาใช้ปลาวังนะท่านผู้ชม
ปลาวังคือปลาน้ำเค็ม
ครับ
ปลาที่เลี้ยงจากปลาน้ำเค็มไม่ใช่ปลากระชังถ้าปลากระชังคือเลี้ยงจากน้ำจืด
น่า
อ๋อถ้าวางคือ
ค่ะอันนี้เนื้อมันจะเหนียวนุ่ม ไม่คาวค่ะ
นี่ มันจะเหนียวนุ่มไม่คาวเพราะมันอยู่ในทะเล
ค่ะ อยู่ในทะเล
นะครับถ้าสมมุติว่ามันเข้ามาทางใกล้ๆน้ำมาแล้วใกล้ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันจะค่อนข้างขาวขึ้น
ค่ะ
นะครับเขาก็เลยใช้ปลาวังใช้
ค่ะ
ปลากระพงนี่ใช้ตัวขนาดสักกี่ขีดนะ6
ประมาณ 7-8 ขีดขึ้นไป
ใช้ 7-8 ขีดขึ้นไป
ค่ะประมาณถึงโล2 ขีด
ได้ประมาณนั้น
ค่ะได้ประมาณนั้น
แต่เวลาที่เขาทำค้าขายท่านผู้ชมเขาก็ทำเท่ากับไอเนี่ย
ใช่เท่ากับที่
ค่ะ
ถาดเนี่ย
ภาชนะวาง
เท่ากับภาชนะปลาของเขานี่แหละ
เพราะถ้าใหญ่ไปเดี๋ยวมันจะใส่ไม่
ให
ใหญ่ไปก็จะค่ะ
ได้
ญ่ไปปุ๊บไอหางปลาโผล่ เขาก็ไม่ค่อยทำกันเขาเลย คนมาถามบ่อยๆเลยว่าเอ๊ะทำไมก็ต้องเลือกปลาประมาณเท่านั้นตอนนี้ส่วนใหญ่เขาเลือกตามขนาดเนี่ย
ภาชนะรองรับ
ภาชนะแต่ว่าถ้าให้อร่อยจริงๆนะฮะก็ตั้งแต่ประมาณ7ขีดเนี่ยจนถึงประมาณไม่ถึงโลเนี่ยอร่อยจริงๆนะครับใหญ่ไปกว่านั้นก็เนื้อก็จะไม่อร่อยเท่านี้แล้วกรรมวิธีในการทำทั้งหมดที่พูดเมื่อสักครู่นี้อันเดียวที่น่าสนใจมากคือขิงนะฮะขิงอ่อนไปก็ไม่ดีครับแก่ไปก็กินแล้วเป็นเสี้ยนเพราะฉะนั้นต้องกลางๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็ต้องซื้อมาซอยเองเท่านั้นค่ะ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าถ้าซอยเขาซอยให้มานี่คือจะแช่สารมีสารอะไรมันคือรสเราไม่ใช่ไม่ได้รสชาติของขิง
แล้วพูดจริงๆนะเวลาเอาไปแช่น้ำต่อให้ไม่ต้องแช่สารอะไรด้วยเอาไปแช่น้ำก็รสชาติหายแล้ว
รสชาติก็หายไป รสชาติก็ไปมันไม่เผ็ดไม่หอม
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องซอยเองสดๆมันถึงจะหอมมันถึงจะได้ใจนะครับแล้วยิ่งถ้าไปเอาของข้าวซอยนี่ไม่ได้เพราะมันคนละซอยกับเรา
ค่ะไม่เผ็ดไม่หอม ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่ซอยบ้าน
ครับผมเราซอยเขาซอยหนึ่งอ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่ซอยบ้านผมเห็นคุณซอยอยู่ครับผมก็เลยถาม
พี่ประภัยศรีเชิญด้านนี้เลยดีกว่าครับ
กลุ้มใจจังเลย
ครับผม ไปซะแล้วครับ
อันนี้ฮะ
ท่านผู้ชม
เริ่มร้อนละ
เมนูนี้มันเกิดขึ้นมาจริงๆจากการที่ท่าน ทานปลากระพงนี่พูดตรงๆก่อนเลยนะทานปลากระพงอ่ะซึ่งเป็นปลากระพงทอด
ทอด
เรียกว่าทอดน้ำปลาก็ได้นะทอดกระพงทอดน้ำปลาทอดเกลือก็แล้วแต่แล้วมันเหลือ
ธรรมดากับกรอบ เหลือ
ก็เลยเอามาทำต่อเป็นจื้อขิงแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะทำกินที่บ้านก็มี2วิธี1ท่านตัดมาสักครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็กินเอง
แล้วก็กินก่อน
แบบ นะ
แบบทอดปกติ
แล้วก็ที่เหลือก็เอามา
เอามาจื้อใส่ลงไป
จื้อขิงก็ได้ถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะนั้นเห็นไหมตอนนี้ความอร่อยของมัน
จริงๆแล้วท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะสงสัยเขาว่าจื้อหรือจื่อนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็คือการผัดรสชาติกับกระทะแล้วก็แห้งๆแต่ก่อนเราพอได้รสเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาน้ำใส่ลงไปนิดนึง
ใช่
ให้มันไหม้กับกระทะแล้วก็ราดลงบนปลาเขาเรียกว่าจื้อ
นั่นแหละ อันนั้นเขาเรียกว่าจื้อนะครับ
อื้อหือ
มันจะหอม
อร่อยมากอ่ะ
บ้านเด็กๆก็เคยทำ
ค่ะ
อย่างเงี้ยราชบุรี
เด็กก็ทานได้ค่ะเพราะมันไม่เผ็ด
สมุทรสาคร สมุทรสงคราม
คุณต้องกินขิงด้วยนะถึงจะอร่อย
ต้องกินขิงครับต้องกินขิง
ผมพูดจริงๆแล้วคุณณวัฒน์เป็นคนที่กินขิงเก่งมากๆท่านผู้ชมฮะคนที่กินขิงเก่งๆเงี้ย1,000,000%เลยท่านผู้ชมครับ
สบายมาก เป็นไงครับ
คนแก่
แก่ครับ
ว้า จริงๆนะอร่อยอร่อย
อร่อยจริงๆ
อร่อยมาก
ดูว่ากินขิงเนี่ยฮะ ปลาก็ไม่ต้องกินก็ได้ <coughs> เวลาไปไหนก็พวกผมกินปลาเขากิน
ขิง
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 ก็บางทีอัดรายการอยู่อ่ะ ไม่ไหวตัวสั่นขิงขิง
นั่นไม่ใช่แล้วครับนั่นแม่คุณออละครับถ้าสั่นขนาดนั้นนะฮะ
โอ้ย
<coughs> ปัจจุบันนี้แม่คุณอ้อยิ่งสั่นยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าสั่นแบบนี้ครับ
ครับ
ยังไงเอ๊ะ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 
เชิญทางด้านนี้ครับ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงๆคุณประไพศรีผมถามอย่างหนึ่งลูกคุณเนี่ย The Face Thailand นะ ทำเป็นไหม
เป็นค่ะเขาเก่งกว่าแม่อีกค่ะ
อ๋อ
พูดเล่นพูดจริงลูกทำเป็นจริงเหรอลูกทำเป็นจริงเหรอคะ
ค่ะ
อืม
เหรอ
ไม่เชื่อต้อง
แล้วหนูอยู่ร้านบ้างไหมหนูอยู่ร้านบ้างไหม
เดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้วค่ะ
เหรอ
เขามาเป็นเดอะเฟสแล้ว
อ๋อเหรอหนูต้องอยู่ร้านบ้างนะลูกเพราะว่าถ้าหนูอยู่ร้านเนี่ยจะมีแขกไปเยี่ยมเต็มไปหมดเลย
ใช่
อาครับ
ฮะ
อาครับลูกสาวคุณแม่เขาทำเป็นเหรอฮะ
ถ้าเป็น
หนูอยากจะมีอย่างเงี้ยกินทุกวันนะครับผม ไอ้เจ๊ขิงอะไรเนี่ย
<laughs> หนูก็ไปขอให้เขาช่วยจื้อเด็กแต่ว่าถ้าหนูทุกวันเนี่ยได้เลย
อ่า
เนี่ยถ้ากล้องตัดไปปุ๊บจะเห็นเลยไอ้คนข้างๆเสื้อขาวนั่นแหละ
อ๋อ
จะจื้อให้หนูกินทุกวันเลยเออดีไหมล่ะ
ไม่ดีครับผม
นั่นน่ะ นั่นน่ะคุณพ่อนะคุณพ่อ
อ๋อ คุณพ่อสวัสดีครับผม
<laughs> วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณประภัยศรีขอบคุณร้านครัวริมน้ำขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดเมนูแบบนี้ท่านทำสิครับ
อร่อยมาก นี่ฮะอร่อย
มันอร่อยจริงๆนะฮะ
อร่อยอร่อย
แล้วมันรสชาติของขิงรสชาติของกระเทียมนะมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆ
น้ำเขาอร่อย
อืม
น้ำมันก็อร่อยสดชื่นใช่กินแล้วสดชื่นมากๆเลยแล้วจะสดชื่นมากๆลูกชื่ออะไรนะครับ
สดชื่น
จุกกรูค่ะ
โอ้โห
ถ้ากินแล้วไปจุกกรูจุกกรู
โอ้โหจะสดชื่นมากๆเลยถ้าไปกินกับจุกกรู จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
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 มาจังหวัดสมุทรปราการไม่กินกุ้งแชบ๊วยผัดซอสมะขามที่สโมสรท้ายเรือหลวงแม่กลองถือว่าผิด
น้ำซอสอร่อยมาก
กินแล้วเป็นความสุข
มันกลมกล่อมพูดตามความจริงผมชอบหัวที่สุด
เอาหัว
ไอ้นี่พวกผีหัวดุ
โอ้ยไม่ไหว
ข้าวเหนียวหน้าปูครับ ท่านจะไม่มีทางรู้เลยว่าเป็นข้าวเหนียวถ้าไม่บอกเป็นความแตกต่างจริง
ความเป็นข้าวเหนียวความเหนียวข้าวเหนียวเบาลง
เราจะถามว่าอร่อยแค่ไหนมันต้องอร่อยมากมาก
นี่